จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีจ้าพี่เสือโอ้ยบ้านบ่ได้ <laughs> เหลืองจึ้งครึ่งว่ะ จำอย่าบ่ได้ <laughs> เลิฟๆจ้าเลิฟๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ คุณวิไลสวัสดีครับผม <laughs> หัวใจก่อยมากครับป้าอยากมา <laughs> เบิ่งบรรยากาศ ฝนตกดินมันก็เศร้าอะ นั่งอยู่ใต้กกข่อย ฟังเสียงนก นกกระว่าว สวัสดีจ้าคุณวิไลคนสวยจาก น้องสาวพรนิภาคนงามหัวใจโอกาสมาให้ ขอบคุณหลายๆครับ ได้จะข้าวพ่อเลยเป็นวิธี สวัสดีค่ะ นะครับ สวัสดีครับพี่อบตเสือสวัสดีแลบเรียนมาครับสวัสดีครับผม สวัสดีจ้าท่านอบต หัวใจก่อน พี่กรมสวัสดีครับผมสวัสดีมีความสุขครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ พร ความคิด <laughs> พรทิพย์ พรทิพย์สาวโคราชคนงาม ก็สิเขียนว่าพรนิภาเลยเนาะแต่ว่า สาววิไลคนงามสวัสดีจ้าหัวใจก่อนมาจากพี่มาดามเด้อครับสวัสดีพี่วิไล สวัสดีนะคะมาดามกุ้มคนงามจาก คุณวิไล เริ่มจากเสือเริ่มจากหัวใจก่อนมาพี่มาดามขอบคุณหลายๆครับเริ่มครับผม สาวพรนภากะ หัวใจอีปูมาให้ สามหัว ขอบคุณหลายๆครับ จ๊ะเอ๋ สาวนาในต่างแดน สวัสดีครับผม หัวใจก่อนมาสามหัว ขอบคุณหลายๆครับ ลมดีดี ฝนตกดิน ตกดินใส่อัน ใส่บักม่วง ใส่อัน สอบบักม่วงเนาะ แถวนี้เนาะ เลิฟจ้าเลิฟ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับพี่ อบต. เสือ พี่ที สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่ที สวัสดีครับผม เย็นดีบ่จ้า <laughs> ทั้งเย็น ทั้งเอา <laughs> พร้อมกัน ทั้งเย็นทั้งเอา พร้อมกันนี่ น้องผีสวัสดีจ้า ซั่นว่า จากกันพี่วดามเด้อครับ สวัสดี พี่ที สวัสดีค่ะ ยายโกม คนหมานเฮ็ดว่าซั่นล่ะ คนหมาน คนหมาน คือคนงาม คนหมาน คนงามเลยนะ ขี่รถสวัสดี พี่วดาม สู้ๆ สำหรับทีแล้วว่า ขอบคุณหลายๆครับ ประกาศ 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 <laughs> กับตานั่นมา สิไปจอบอีกอยู่จ้าน้องผี ซั่นว่า เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู ซั่นว่า เลิฟหก เลิฟหก แม่หมู สวัสดีครับผม แม่หมู สวัสดีนะครับ เศรษฐีเงินล้าน จากกันพี่วิไลเด้อครับ สวัสดี เศรษฐี อบต. เสือ สวัสดี สวัสดีการ <laughs> สวัสดีครับผม แม่หมู แม่หมู สวัสดีจ้า จากพี่เวลาเด้อ จักนาทีแล้วเนี่ย 5 นาทีแล้ว มันดังเด่น เลยบ่นั่น เรื่องวางเลยก่อน วางเลย แม่หมูสวัสดีจ้าจากผิวดำแล้วมาดามกลมสวัสดีจ้าจากแม่หมูเด้อครับแล้วก็ เมื่อว่านจอดแม่หมูกลับมา คนเฝ้าสองคน <laughs> ผิวดำแล้วไปแลนมากลับมา เฝ้าสองคนสวัสดีนะครับพี่หมู แม่หมูคนงามจากผิวไร่เด้อครับหัวเจอก่อนมาผิวดำขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากๆเด้อจากมาดามเห็นว่า แม่หมู คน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 เลยเนาะ ซุมนี่ล่ะซุมกระเจ้าอยู่นี่ล่ะ บรรยากาศดีมากเลยครับเลยว่า จากนั้น พี่วิไลแม่นอยู่ครับ คุณวิไลสวัสดีครับจากแม่หมูเด้อครับ แม่หมู ดีจากแม่หมูจากสาวนาเด้อครับ เป็นหาวใจ เศรษฐี เงินล้านสวัสดีครับจากแม่หมู สาววิไลคนงามดีจ้าดีจ้าจากสาวนาเด้อครับจากแม่หมู พี่ว่าดาม สาวนา สวัสดีจ้าจากแม่หมู สวัสดีนะคะสาวบ้านนาคนงามจากผิวไร่เด้อครับ วันนี้ผ้าสวัสดีครับจากแม่หมูแม่หมู ใช่ละ แม่หมูสวัสดีจ้าจากสาวพระนิพพาเด้อกับหัวใจปูว่า สามหัว ตะเอะมาแล้วคนสวย แดงครึ่งครึ่งมาอะไร เลิฟเลิฟเจ็ดจ่าพี่เสือหัวใจก่อนกอดมา ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผมน้องสาวมาถ่ายคนงาม น้ำใจดีเลิฟ เลิฟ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 หัวใจพี่ปูมา เมียมือว่านี่ได้จักชั่วโมงจ้าแม่หมูใช่ไหมสวัสดีนะ สวัสดีค่ะคุณโอตอเสือใช่ไหม พี่แจ้งลาวมา พี่แจ้งลาวสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ แม่หมูสาวไทยสวัสดีครับแม่หมู แม่หมูสวัสดีจ้าจากสาวไทยเลยครับ พี่แสงลาวเก็ตขาเก็ตขาขอบคุณหลายๆครับพี่แสงดาว พี่ที่ก็ สู้ๆกับหัวแจะที่มา <laughs> คุณแสงดาวสวัสดีครับจากกันแม่หมู พี่ทีก็หัวใจรอบโลกมา พี่แสงดาวสวัสดีจ้าจากกันน้องสาวไทยเลยครับ เจ็บคอก็สั่น สวัสดีค่ะพี่แสงดาว สารคามคนงามจากพี่วิไลเด้อครับแล้วก็ สวัสดีค่ะแสงดาวจากกันพี่ทีสาวไทยสวัสดีครับจากกันพี่แสงดาวเด้อครับ เริ่มเลือบจ้าเริ่มเลือบจ้าขอบคุณหลายๆครับ สาวกลมฝรั่งเศสสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับพี่แสงดาวดีจ้าจากพี่สาวกลม พี่แสงดาว FC เศรษฐีเงินล้านสวัสดีครับ เมื่อวาน ได้24ชั่วโมง ได้24ชั่วโมงโอ้ได้หลายอยู่24ชั่วโมง ว่าได้24ชั่วโมงว่าซั่นว่าแม่หมูว่า แม่หมูดีจ้าจากกันสาวกลมฝรั่งเศสเด้อครับน้องถีดีจ้าน้องถีซั่นว่าจากกัน สาวกลม สาวกลม สวัสดีครับจากพี่แสงดาวเด้อกับแม่หมูสวัสดีครับจากพี่แสงดาว พี่แสงดาวดีจ้าดีจ้าจากน้องสาวพรนิภาคนงามเด้อครับสาวกลมสวัสดีจ้าจากแม่หมู แม่หมูหัวใจ ที่ปูมาให้3หัว ขอบคุณหลายๆครับแม่ ดีจ้าแสงดาว จากสาวนาเด้อครับน้อง พ่อนิพาสวัสดีครับจากพี่แสงดาวสาวบานาสวัสดีครับจากพี่แสงดาวแม่หมูก็ นกแผ่นปิ่นก็ไปมาให้ขอบคุณหลายครับพี่แสงดาวทูตจ้าทูตเจ้า จากพี่มาดามเด้อครับสวัสดีครับแม่หมูจากพี่ที น้องวิไลสวัสดีครับจากพี่แสงดาวเด้อกับแม่หมูก็ ยกโป้ให้ ที่หนึ่งครับ เหรียญทองมาขอบคุณหลายครับสุดยอดจากแม่หมู สุดยอดด้วยมาดามขอบคุณทุกท่านเด้อจาก หัวใจกอดมา หัวใจพลังไอ้หัวใจอีปูมาแม่หมูขอบคุณหลายครับสู้ๆแต่ว่าพี่ที แม่หมูเอาขนมขนมเลยว่า น้องมาดามกลมสวัสดีจ้าจากพี่แสงดาวเม่นก็รั่วๆนอกจากแม่หมูเมื่อคืนนี้เลยนะ พี่มาดามแล้วว่าเม่นก็รั่วๆ แม่หมูก็ เหรียญทองมากขอบคุณหลายๆครับแล้วก็ สาวนาก็หัวใจกับความมาสาว ขอบคุณหลายๆครับแม่หมูก็ส่งรูป มีลูกกี่เอียงมาให้ก็งามๆมีแต่ฮักแต่ฮักขอบคุณหลายๆครับ พี่มาดามก็หัวใจกอดมาขอบคุณหลายๆครับ พี่แสงดาวก็ชิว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  สาวไทย สาวไทยหัวใจกอดมาสาวกลมหัวใจกอดมาพี่แสงดาวหัวใจกอดมาให้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทั้งสองทั้งสามคนเด้อ มาดาม เม่นรัวๆเด้อจ้ะ มาดามมาซั่นว่าเม่นรัวๆเด้อจ้ะ หมู่ว่า หมู่ก็ ยูทูบมาให้ เวลาเสียเวลาเบิ่งเวลาเสีย ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วล่ะเวลา เราก็หัวกวาดมาอักๆมา แล้วหมู่ก็ หัวใจกอดกับลูก เนี่ย กบนี่ตาเหลียกนางตาเหลียกสองตัว พิจารณาก็หัวใจกอดมาก็บ่ได้หลายครับ เหม็นหยังแม่หมูเหม็นหยังแม่หมู เหม็นเราสิเขียนเหม็นหยังซั่นมันเลยขึ้น อัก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  แม่หมูก็ กบกินมาม่าที่กบกินมาม่าว่าซั่นว่ากบกินมาม่า พิจารณาก็รู้แต่ลูกๆมาหนาว หนาวบ่ จ้าน้องทีว่าซั่นว่า โอ้เจ็บคอ พี่ไหมสวัสดีครับผมพี่ไหมสวัสดีครับผม น้องเสียดีจ้าว่าซั่นว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ขอบคุณหลายๆครับ พี่แสงดาวก็หัวใจอั่น พลังบวกมาขอบคุณหลายๆครับ พิมพ์ผิดบ่พิมพ์กระเด้ง กระโดด กระโดด พิมพ์ผิดบ่พิมพ์กระเด้ง กระโดด โลดว่าซั่นว่าติ คือหาจั่งเที่ยก็ไปเด้อแม่หมู พิมพ์ตัวหนึ่งไปโดดไปตัวหนึ่งเลย ลางเที่ยเขียนคำกลอนสิเนาะ เขียนได้ไป คิดออกแล้วเขียนไปได้ครึ่งหนึ่งสิ ว่าสิเขียนตัวที่สามไปมันเด้งไปตัวอื่นแหมโอ้ยเอาไปมา ขี้คร้านเขียนซ้ำ <laughs> จำบ่ได้บัดนี้มาลืมซ้ำ มาดามมาดามว่าซั่นว่าปีใหม่ จิ้วๆๆว่าซั่นว่า แม่หมูก็หัวมาปีใหม่ก็จิ้วๆๆซั่นว่าคุณไหม สวัสดีครับจากกันพี่แสงดาวเด้อครับแม่หมูดีจ้าจากกันปีใหม่เด้อครับสาวไหมสวัสดีจ้าจากมาดาม คุณแสงดาวดีจ้าจังว่าปีใหม่เด้อครับแล้วก็ มาดามก็ หัวมา สวัสดีจ้าคุณไม้ครับแม่หมูปีใหม่ก็ หัวหน้าเขียวมา หนาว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 อยู่อั่น พี่ผมว่าซั่นว่า บ่มีแดดน้องทีบ่มีแดดอยู่นี่มีแต่ น้ำแข็งเลย ไผปากกว้างกว่ากัน มาดามไผปากกว้างกว่ากัน ไผปากกว้างกว่ากันมาดามเบิ่งปากไปดูเฮ้ยเห็นฮอดแข้ว เห็นไหมครับหัวหน้าเขียว เดี๋ยวมันก็จิ้ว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  โอ้แต่ปากน้ำคนหลายครับ หลายแล้ว หลายมื้อแล้ว บ่เห็นแดดหลายมื้อแล้วบ่เห็นแดดเห็นดำ โอ้ยเจ็บคอ เสร็จแล้วก็หัวใจปากว่าคนหลายครับสู้ๆอบตขอบคุณครับแม่หมูหัวมา เจ็บคอดื่มน้ำอุ่นเด้อจ้าเจ้าบาทเจ็บคอ ดื่มน้ำอุ่นเด้อจ้าเจ้าบาท กินน้ำเย็นล่ะ พี่จีก็สู้ๆจังว่า ที่ บางหัวใจปากมาคนหลายครับ จังดาก็ สู้ๆเด้อจังว่า แม่หมูก็แอบๆเด้อแอบๆๆไป สาวแรกอะ สู้ๆสู้ๆหกเที่ยเด้อสู้ๆหกเที่ยหกเที่ยหกเที่ยสาวนะ แม่หมูก็ ลูกบัวมาให้กับคนหลาย จ้าเอมาแล้วอีหล่า คนงามพระเสีย หัวเจ็บกว่ามาสวัสดีจ้าลูกสาว สาวน้อยเมลานีคนงาม สนับหัวเจ กำลังบวกมา สู้ๆจังเลยหมู่ว่า จังได๋ก็ลูกง่ายกับคนร้ายครับ แม่หมู่หัวใจอัน อีปูมาสาวน้อยก็ หัวใจประกอบมาไม่พอขอบคุณหลายๆครับ คนเก่ง เก่งพร้อมงามพร้อม ได้รับขับเครื่องบินได้แล้วสุดยอดแล้ว สุดยอดเลย ตกเป็นปีนมาให้อีก หาตัวให้หมู่ขอบคุณหลายครับพี่แสงดาวก็ หัวใจกอดมา ป้าดหลายแท้ อันบ่ทันเจ็บคอแล้วมัน คอแห้งแล้วมันเอาละว่าใส่ละพอใส่ละ สาวน้อยดีจ้าจากพี่ไหม หน้าไหมสวัสดีจ้าจากกันสาวน้อยเด้อครับหน้าทีสวัสดีจ้าจากกันสาวน้อย ไอ้หมูก็ให้รูปนี่มากขอบคุณลา วิวเป็นตานอนเว้นแต่น้องเสือพี่ไหมแม่เสือก็นอนอยู่ใต้นี่ล่ะใต้ ก็ค่อยล่ะพี่ <laughs> ดีจ้าป้าแสงดาวจากกัน สาวน้อย สาวไหม ปากกว้าง สาวไหมกว้างก็ไข่ <laughs> ก็ไข่ล่ะ ขอบคุณพี่น้องที่แวะเข้ามาให้กำลังใจท่านอบต.เด้อจ้าปังปังทุกๆบ้านเด้อจ้า จากพี่มิลามสาธุสาธุ คนหลายครับน้ำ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  น้ำน้ำจากท่านอบต.ใช่ไหมครับ อยู่แล้ว ขอบคุณหลายครับ นอนอูบ่จากบ่ครับนอนสาดนี่แหละเอาหมอนมาปูอยู่นี่ล่ะ พิจารณาก็ใจก็กอดมา คนไปฝ่ายสวัสดีครับผม ปีใหม่ก็หัวหนักเชียวมาสวัสดีครับ พิจารณาไปรูปนี่ว่า แก้เจ็บคอแก้เจ็บคอเบียร์ <laughs> โอ้ยบ่กินบ่ได้เบียร์บ่กิน เบียร์บ่กิน ไปก็หัวเจอก่อนมากคนร้ายครับ น้องไปฝ่ายสวัสดีจ้าจากกัน ดีมาดามเด้อครับสวัสดีครับวัดโต พี่ป้อมแปมสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับ มากินสม มากิน สมหมักม่วง บ้านพี่ไหมเด้อว่ามากินสมหมักม่วงบ้านพี่ไหมเด้อจะมาพี่ไหม สวัสดีครับมาดามกุ้มจากกัน ขึ้นไปฝ่ายเลยครับดีจ้าน้องฝ่ายจากกัน สาวพรนิพาเลือก13เลือก13พี่ปอมแปมขอบคุณหลายๆครับพี่ปอมแปมจากปอมแปมจากพี่ไหม สวัสดีครับปอมแปมจากกันขึ้นไปฝ่ายเลยครับโอ้ย สวัสดี ปอมแปมสวัสดีจ้าจากกัน สาวพรนิพาเด้อสวัสดีจากปอมแปมจากพี่มาดามเด้อครับสวัสดีค่ะพรนิพาจากกัน ขึ้นไปฝ่าย กินน้ำเนี่ยจ้าสาวใหม่กินน้ำเนี่ยจ้ามากมากว่าสมบักม่วงเนี่ยกินสมบักม่วงนะ น้ำ คุณปุยฝ่ายสวัสดีครับจากกันพี่แสงดาวด้วยครับน้ำลายแตกน้ำลายแตก ปอมน้องปอมแปมสวัสดีจ้าจากพี่แสงดาว นะครับ ใจ กอดกอดมา พี่ว่าดำขอบคุณหลายๆครับ เจ้าบ้านเจ็บคอพักผ่อนจ้า ครับซั่นล่ะเนาะครับเนาะโอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณกำลังใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆครับได้ยินเสียงโอ้ยแล้ว ใจบ่ดีใจบ่ดี <chuckles> โอ้ย <chuckles> โอ้ยครับบอกแล้วคนเนาะ <chuckles> ยิน เสียงโอ้ยแล้วใจบ่ดีฮ่าๆ มัน5นาทีมัน5นาทีฮ่าๆ คุยไปก็ จะต้อง เอาอีก3นาทีเนาะซั่นเนาะให้มันได้ครึ่งชั่วโมงซะบ่ให้มันได้25นาทีซะเนาะ อดสาเอา <chuckles> อักๆๆๆๆถูกใจเพิ่นก็ได้ คือวัน คือว่ามัน3วิคือว่ามัน3วิ <chuckles> ได้ยินเสียงอันกาเว้าว่าพี่กบ เพิ่นว่าบัดนี้มันตอนนั้นเห็นตัวมันแล้วบัดนี้กาเว้ามันตัวสีดำๆบัดนี้เห็นมื้อนี้ล่ะไว้ถ่ายไว้อยู่ ถ่ายไว้ทันมันตัวสีดำๆ ส่วนมากมันฮ้องอยู่ปลายไม้ ตัวสีดำคือกาล่ะเขาเลยเอิ้นกาเว้า พี่แสงดาวก็หัวใจพลังบวกมาแอบๆเด้อสำหรับปีใหม่ พี่แสงดาวก็ หัวใจ พลังบวกมาคนลาครับ สามดาวก็หัวมาปิดตา ไว้จ้าปิดตาไว้ <chuckles> ปีใหม่ สวัสดี พี่แสงดาวครับจันว่าจากกัน พี่ป้อมแปมเด้อครับแล้วก็สวัสดีครับคุณแสงดาวจากกันคุณปีฝ่ายพี่แสงดาวก็ให้รูปนี้มาขอบคุณหลายๆครับ ปีฝ่ายก็ เหรียญทองมา วิธีก็ สู้ๆ สวัสดีพี่ปุ้ยฝ่ายครับจากพี่ป้อมแปมเด้อครับเหลืออยู่ นาทีหนึ่งเนาะ โอ้ยก่อนมาอันใดว่าอีแม่เจ็บคอ กาเว้า กาเว้า ว่อนอ่อน เสียง ตามหาหลักก็ดี ตามหาหลัก แค่ได้ทัก ยินเสียง แค่ได้ทัก ยินเสียงใจสั่นไหว อยากให้รู้ อยากให้รู้คิดถึงสุดหัวใจ แม้นอยู่ไกล ยังคิดถึง ทุกเวลาป้าดกวางนี้ว่าสิ่งเขียนให้ผู้ใดน้อยเนาะอ่านใหม่ก็น่า กาเว้าวอน อ้อนเสียงตามหารัก ได้แค่ทักยินเสียง ใจสั่นไหว อยากให้รู้ คิดถึงสุดหัวใจ แม้นอยู่ไกล ยังคิดถึงทุกเวลาโอ้สุดยอดม่วนอักอักอักมา สวัสดีค่ะ เศรษฐีเศรษฐีจากพี่ไปไฟพอดีอ่านก่อนได้ มาที่หนึ่ง <laughs> อักอักอัก น้ำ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 มาไปไฟ อ่าน จึงๆนะนี่ <laughs> เจ็บคอ เสือวุฒิสวัสดีจ้าสิวุฒิไปใส่มาเนาะสวัสดี คุณกิติวุฒิสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกิติวุฒิจากกัน ไปฝ่ายน้อง ฝ่ายยิ้ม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 สวัสดีจากฝ่ายจากแม่หมูเสียวุฒิมาบ่ สวัสดีอบต.มาดามน้ำเด้อว่าซั่น โอ้เสียวมา ไปฝ่ายซึ่งบ่น้องฝ่ายซึ่งบ่ ซั่นว่าซึ่งบ่ซึ่งบ่ สวัสดี ทุกท่าน เด้อจากเสียบุตรบอมแปมสวัสดีจ้าจากกัน แม่หมู ที่เวลาก็ฮ้วนอักอักอักมา โอ้ยกายเวลาตัวเนี่ย ลงเนาะลงเนาะครับเนาะเนาะ เหยียบข้ามมาดามเหยียบข้ามผู้อ่านว่ามันข่าวว่าผู้อ่านว่าสิ่งผู้อ่านว่าสิ่งอะไร อ่านว่าอะไรอยู่ อ้าว พี่แก้วเก้า พี่แก้วเก้าสวัสดีครับผมเลิฟซี่เลิฟซี่ขอบคุณหลายๆครับพี่แก้วเก้าขอบคุณหลายๆครับเจ้าบ้านเศร้าเก็บพ่อเดี๋ยวอ่านก่อนฮ่าฮ่าเลยนะ ไอ้ฝ่ายอึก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  แล้วก็พี่แก้วเก้าก็โอตาเสือสวัสดีครับผมพี่แก้วเก้า แก้วเก้า สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ก็บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับปีใหม่ ฝ่ายก็หัวเจอก่อนมาขอบคุณหลายๆครับสวัสดียามแลงยามแลงมาซั่นนะ แก้วเก้า แก้วเก้าสวัสดีจ้าเจอจากพี่มาดามไปแล้วจ้าไปแล้วครับครับเดินทางปลอดภัยเด้อครับ ปีใหม่ก็เก้าสวัสดีครับจากพี่ช่างดาว อยู่ดาวก็หัวเจอก่อนว่าหัวจีปูมาขอบคุณมากครับพี่ไปก็บ๊ายบาย บายจ้าทุกๆท่านครับสำหรับเนาะครับเราขอบคุณหลายๆเด้อครับ โอกาสหน้ากันไหม สวัสดีทุกท่าน ทุกคนครับจากพี่แก้วกาบ๊ายบายครับโชคดีทุกๆท่านจ้าจากพี่ดามบ๊ายบายครับผมขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย